ใครที่กำลังมองหาอาชีพเสริม รายได้เพิ่ม งานที่ได้ทั้งบุญทั้งเงิน ฟังทางนี้ ข่าวดีรับสงกรานต์นะ จากพี่วราวุธ ค่าตอบแทนผู้ช่วยคนพิการปรับเพิ่มเป็น 60 บาทต่อชั่วโมงแล้วนะ จากเดิมเนี่ย 50 บาท เพิ่มขึ้นแบบกรุบๆเลย แล้วงานผู้ช่วยคนพิการเนี่ยต้องทำอะไรกันบ้าง ไม่ใช่แค่เดินตามเฉยๆนะ งานนี้ก็คือการช่วยเหลือคนพิการให้ใช้ชีวิตประจำวันได้ อย่างเช่น ช่วยอาบน้ำแต่งตัว ดูแลสุขภาพ พาไปหาหมอ จัดอาหารให้ครบห้าหมู่ ช่วยทำความสะอาดบ้าน สื่อสารแทน หรือว่าโทรศัพท์ หรือว่าเขียนเอกสารแทน คือช่วยให้เขาเนี่ยชีวิตดีขึ้น แล้วก็จะได้เงินด้วยนะ มีผู้ช่วยแบบนี้ แล้วชีวิตคนพิการดีขึ้นเยอะเลย ยกตัวอย่างว่าคุณสมัครเป็นผู้ช่วยคนพิการ แล้วคุณก็เป็นแม่บ้านลูกสอง ว่างจากช่วงเช้า 3 ชั่วโมง ก็เลยไปอบรมเป็นผู้ช่วย ทำงานวันละ 3 ชั่วโมง ได้วันละ 180 บาท เดือนหนึ่งนี้ก็รับเนียนๆเลยนะ 5,400 บาท แถมบอกว่าทำแล้วได้ใจได้บุญ คนที่ช่วยเนี่ยก็น่ารักนะ เป็นงานที่เติมเต็มชีวิตได้มากๆเลย งานนี้ไม่ใช่แค่ลือนะ เพราะว่าราชกิจจานุเบกษาลงประกาศจริงแล้ว มีผลตั้งแต่วันที่ 11 เมษายน 2568 เป็นต้นไป เงื่อนไขชัดเจน ชั่วโมงละ 60 บาท วันละไม่เกิน 6 ชั่วโมง เดือนหนึ่งก็ไม่เกิน 180 ชั่วโมง นับว่าเป็นเวลาโปร เศษครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ปัดให้เป็น 1 ชั่วโมงไปเลยนะ ใจดีมากๆ แล้วจะเริ่มเป็นผู้ช่วยคนพิการได้ยังไง บอกเลยว่าง่ายมาก แค่คุณเข้าอบรมหลักสูตรพื้นฐานจากกรม พก. หรือกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ โทรไปได้เลยที่หมายเลข 02 354 3388 ต่อด้วย 207 หรือโทรสายด่วน 1300 ของกระทรวง พม. อบรมเสร็จเนี่ยจะมีคนติดต่อให้ช่วยงานทันทีเลยนะ บางคนก็อาจจะเลือกทำเฉพาะเสาร์อาทิตย์ หรือว่าหลังเลิกงานก็ได้ สิ่งที่คุณจะได้จากงานนี้ งานผู้ช่วยคนพิการ จะได้ค่าแทนใหม่ 60 บาทต่อชั่วโมง เป็นอาชีพเสริมที่มีคุณค่า ได้ทั้งเงินและบุญ ส่วนรายได้ที่ได้เนี่ยก็สามารถใช้ยื่นกู้เงินได้นะ กับสถาบันการเงินใหญ่ๆ แล้วก็สมัครง่ายแค่คุณเข้าอบรม ใครที่อยากจะเริ่มต้นอาชีพดีๆแบบนี้ก็รีบได้เลย เพราะว่าคนที่ต้องการความช่วยเหลือยังมีอีกเยอะแยะ แล้วคุณล่ะอยากจะเป็นฮีโร่แบบไหนกัน